มาม่าสองซอง
โอ้โห
สามซองสิบบาท
สามซองสิบบาท
มาม่าสามซองสิบบาท
สามซองสิบบาทโอ้โหนาทีทองครับนาทีทองบึนวันบึนวันเลยด่วนครับด่วนเพลงเดียวจบหมดเวลาเพลงเดียวจบหมดเวลา
ไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหน
ไม่ซื้อตอนนี้นู่นแหละพอรอซื้อชาติหน้าเลย <laughs> โอ้โหบึนวันบึนวันครับบึนวันบึนวันนาทีทองครับนาทีทอง
หยิบเลยหยิบเลย
นาทีทองถูกอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วครับผม
เอาน้ำปลาเลยลูกเอาน้ำปลาน้ำปลาเหรอเอาอะไรเลย
ให้เวลาหนึ่งผลงานเพลงครับหนึ่งผลงานเพลงด่วนเลยครับอยู่มุมไหนของห้างด่วนเลย
มาเลย
ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนาทีทองด่วนเลย บาทตอนนี้หมื่นบาทหมื่นบาท
นาทีทอง เร็วๆหนึ่งผลงานเพลง
รับได้ รับได้ไม่จำกัดจำนวนยกเว้นน้ำตาลน้ำตาลให้แค่
ไม่จำกัดไม่จำกัด
ให้น้ำตาลให้แค่สองกิโลครับผม
ยกเว้นน้ำตาลอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
น้ำตาลเหลือเท่าไหร่
น้ำตาลหมดแล้วเห็นบ่
น้ำตาลหมดแล้วน้ำตาลหมดแล้ว
ขายดีขายดีครับขายดีขายดี
บอยแทน เอาน้ำแดงเฮลบอย
เฮโลบอยยี่สิบเก้าบาทครับเฮโลบอยยี่สิบเก้าบาทด่วนครับด่วน
มาเลย
ด่วนเลยครับด่วนเลย
เฮลบอยเหลือยี่สิบเก้าบาทจากปกติห้าสิบหกบาท
ลดใส่ลดใส่วันแม่แห่งชาติครับผม
เหลือเพียงยี่สิบเก้าบาท
ลดใส่วันแม่โดยตรง
มาม่าสามห่อสิบบาทสามห่อสิบบาท
ด่วนเลยครับด่วนเลย มาม่าก็หมดแล้วบาทขายดีขายดีมาม่าก็เบิดแล้วครับผม
เอา อย่ามาหลับ
อย่านอนรับจากไหนผ้าอนามัยผ้าอนามัยโอ้ย
เก้าบาทลอรีเอเก้าบาท
ลอรีเอเก้าบาท
เก้าบาทลอรีเอเก้าบาท
ใส่แล้วหลับสบาย
หลับสบายผู้ใดมีปัญหาเรื่องความหลับเอาลอรีเอไป
บ่ต้องไปหาหมอจิตเวชยาก
หลับสบาย เทเลยเก้าบาทเก้าบาท
เก้าบาทครับ
เก้าบาทจากเก้าบาท
นาทีทองนาทีทองด่วนเลยด่วนเลยเพลงใกล้จบแล้วครับเพลงใกล้จบแล้ว ด่วนเด้อพี่น้องด่วนเด้อสิเบิดเวลาแล้วเด้อ ใกล้จบแล้วพี่น้องใกล้จบแล้ว
สิบบาทจากปกติยี่สิบบาทเหลือเพียงสิบบาท
โอ้ขนมห่อละยี่สิบเดียวสิบบาท
สิบบาท
บาทมาขายถึงแต่ว่า
ปกติยี่สิบบาท
เออ
เหลือเพียงสิบบาท
บาททุก
สิบบาทสิบบาท
ด่วนครับด่วนครับ
สิบบาททิชชู่ทิชชู่จังบาทจังบาท
เท่าไหร่ครับน้ำมันเท่าไหร่ครับ
ทิชชู่ห้าบาทปกติสิบบาท
สี่สามครับสี่สามน้ำมันสี่สิบสามบาท
ห้าบาท
น้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้ว
เร็วๆห้าบาท
ด่วนครับด่วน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 
ทิชชู่
โอ้โหน้ำมันขายดีขายดีครับบาทผู้เดียวเมาเป็นกระต้าเลย <laughs> เพลงจบแล้ว
เวลา
หมดเวลา
ห้าบาทครับห้าบาทหมดเวลา
บาทผู้เดียวซ้ำกระตาผู้เดียว บาทเราหอบเอาหอบเอาเมอยู่บ้านเจะคือสิกินน้ำมันครับเนาะ <laughs> เข้าไปพัดไปทอดขอมาเป็นไปเติมรถวะโอ้ น้ำมันอะไรจริง
รอรอบต่อไปนะครับคุณแม่
กับนาทีทอง
นาทีทองรอบต่อไป